สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ เอาคลิปเมื่อวานนี้ที่ไปหาเด็กๆทั้ง300,000มาฝากนะคะ น้องตัวอ้วนขึ้นมากนะคะ นุกไม่ได้เห็นเขาแค่วันเดียวนะคะ ดูพุงเขา ต่างกันกับวันที่ไปทำวัคซีนมากๆนะคะ อันนี้ก็แยกนะคะ แยกให้เขากินอาหารกัน แล้วก็คอยเฝ้าไม่ให้หมาโตหมาของน้องแจนนะคะ เดี๋ยวจะมาแย่งน้องนะคะ ดูเขาโตขึ้นมากนะคะ ดูพุงสิคะ คุณหมอบอกว่าถ้าทำวัคซีนรอบ2ก็ควรจะให้เขาอ้วนขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ดูสิคะ มีแต่ตัวโตๆพุงโตกินเก่งนะคะ กินเก่งนะคะ แล้วตอนขากลับก็ ต้องได้เจอน้องจะชื่ออะไรดีนะ ดูสิคะ ดีขึ้นมากแล้วนะคะ นุกทายาให้ด้วย ทายาให้ด้วยนะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ ดูสดชื่นขึ้นนะคะ ดูสดชื่นขึ้น เขาก็มารอนุกนะคะ ทุกวันนะคะ ตอนนุกกลับบ้านนะคะ แล้วก็ เอาอาหารให้กินนะคะ วันนี้จะมองหน้าแม่อะไรนักหนาก็ไม่รู้เนาะ รีบกินลูก แล้วก็พอกลับมาถึงบ้านก็ได้ รับพัสดุนะคะ จากพี่กุ๊กไก่นะคะ ขอกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กไก่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆเสมอมา ขอให้พี่และครอบครัวแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีอาหารแมว มีแมวเลีย แล้วก็ขนมของน้องหมา แล้วก็มียา มีสเปรย์พ่น สำหรับแมวหมาด้วยนะคะ ขอให้พี่กุ๊กและครอบครัวแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ ดูแม่สำลีนะคะ แม่สำลีนอนแบบว่าชิลๆเลยนะคะ ไม่รู้จะนอนท่าไหนดีนะคะ ถึงจะพอใจนะคะ ทั้งนอนตะแคง ทั้งนอนคว่ำอะไร เอาที่สบายใจเลยนะคะ อยู่บ้านหลังนี้จะนอนจะนั่งแบบไหนก็ได้นะคะ คือ ก็ ส่วนมากก็มีแต่แมวอยู่นะคะ คนก็ไปทำงานนะคะ แม่ก็ไปทำงานนะคะ ถ้าอากาศมันดีมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าฝนตกมันก็ ทำให้แม่หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ สำลีมาเปลี่ยนที่แล้วนะคะ นุกต้องกราบขอบพระคุณอันนี้เด็กๆเด็กในกรงนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ที่เมตตาขาวมาเดี๋ยววันเสาร์นะคะ จะทำคลิปให้ชมนะคะ ขาวจะไปทำหมันวันเสาร์นี้แล้วนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ เด็กๆนะคะ เด็กๆอันนี้ก็เป็นวันที่นุกย้ายพวกชบาเข้ามาในกรงข้างบ้านนะคะ เพราะว่าได้ย้ายเข้ามาแล้วนะคะ ย้ายเขา ถ่ายคลิปไว้แล้วเพิ่งมามีเวลามาลงคลิปวันนี้ เพราะว่า เพราะว่าคลิปของเด็กๆแม่คำแก้วมาตัดซะก่อนนะคะ ก็เลยต้องเอาคลิป มาทีหลังให้ชมกันนะคะ อันนี้จะเป็น ชบานะคะชบา เอาชบากับอัญชันเข้ามาก่อนนะคะ ก็กลัวพวกเขาจะขู่กันตื่นกันเหมือนกันนะคะ ก็ให้เขาออกมาเองนะคะ ให้เขาออกมาจากกระเป๋าเองไม่บังคับเขานะคะ เราก็ยืนดูอยู่ เขาเพื่อจริงๆจริงๆพวกเพื่อนๆก็มาลุมดูเขาอยู่นะคะ แต่ว่า เพื่อนๆก็ถอยออกไปแล้ว ตอนที่วางกระเป๋าลงใหม่ๆเขาก็มาลุมดูกัน แล้วก็ เขาก็ยังไม่ยอมออกจากกระเป๋านะคะ เขาก็รอจังหวะงงๆรอให้หายงงก่อนนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวเขาก็ออกมาจากกระเป๋านะคะ นี่อัญชันออกมาแล้วนะคะ อัญชันเป็นตัวเมียทำหมันแล้วนะคะ อันนี้ชบา ชบายังไม่ได้ทำ หมันนะคะ นั้นใบบัวน่ะใบบัวทำหมันแล้ว ใบบัวเป็นตัวเมียนะคะ ใบบัว น่าจะออกไปทาง คล้ายๆพวก สีสายรุ้งอ่ะ อันนี้นี่ตอนมาถึงตอนแรก อันนี้ใคร อันนี้ใบบัว นี่พากันลุมกันใหญ่เลย พากันลุมทั้งๆที่เคยเห็นกันมาตลอดนะคะ แต่ว่า มีอะไรเข้ามาในกรงเขาก็ต้องลุมดูกันนะคะ ลุมดูกัน ก็เป็นคลิปที่เอามาฝากนะคะ ว่าเด็กๆเขามาอยู่ข้างบ้านแล้ว ก็ดีนะคะ อากาศดีแล้วเขาก็ได้ส่องดูนกดูไม้ดูวิว ขอให้เราทำความสะอาดกรงให้ดีๆ กระบะทรายให้เพียงพอ แล้วก็ที่หลับที่นอนของเขานะคะ เขาก็โอเคนะคะ เขาก็โอเค คือดีกว่าอุดอู้อยู่ในบ้านนะคะ แม่ ก็หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันนะคะ อยู่ในบ้าน เด็กๆก็กวนกันนะคะ เด็กๆก็กวนกัน เด็กๆไม่ถูกกันนะคะ กับ พวกเหมียวเล็กเงี้ยไม่ถูกกับน้องนะคะ น้อง ก็อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาอยู่แบบนี้นุกว่าดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะอยู่กันแบบ มันก็จะดีขึ้นนะคะ มันหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีฝน มันก็จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะได้ถ้าไม่มีฝนแล้วอ่ะต้องเอาเบาะออกมาให้พวกเขานะคะ หน้าหนาว พี่ทองนี่ก็ <laughs> โอ้ย พุงก็เป็นพุงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ พี่ทอง อายุก็เยอะมากขึ้นแล้วนะคะ น้ำหูน้ำตาก็ไหล แก่มากแล้วทั้งทำหมันแล้วก็แล้วอ้วนขึ้นนะคะ อ้วนไม่ลงเลยนะคะ อันนี้ก็แม่นางเหมียวเล็กนะคะ แม่นางเหมียวเล็ก โอ้ย เวลาไม่กวนใครก็ดีอยู่หรอกค่ะแม่นาง เด็กๆก็นอนพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ วันนี้กว่านุกจะได้ทำคลิปเสียงนะคะ มันช้า นี่อิงฟ้า อันนี้ <laughs> ลักกี้นะคะ ลักกี้แม่ไม่ได้เอาเบาะออกมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ว่าฝนมันตกนะคะ ก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนถึงได้ทำคลิปเสียงนะคะ ฝนตกประมาณนี้เลยนะคะ ตกแบบว่าน่าเบื่อน่ารำคาญมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ